I'm back ค่ะ
แม่มาแล้วเหมือนสังคมให้ความรักกับเขาอะคือที่จะกลับมามีความสุขต่ออีกครั้งหนึ่ง
ปอดของเราที่โดนตัดไปอ่ะมันพองออกมา มันฟื้นฟูได้ ถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะ <laughs> เขาไม่ทำงานเลย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลาว่าโหเราเลือกคู่ชีวิตถูกต้องมากๆ เอ๋ไม่คิดว่าพี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไร
เราเป็นคู่อะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะต้องจับมือกันจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด
เรียกได้ว่ากลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว หลังนักแสดงสาว เอ๋ พรทิพย์ สู้กับมะเร็งปอดมาพักใหญ่ๆ ล่าสุดควงสามีหนุ่ม ป๋อ ณัฐวุฒิ มาร่วมงาน Soft Opening เอโลวาลาวาพลัส วิตามินเม็ดฟู่เพื่อสุขภาพ ณ Movefast Public Company Limited แล้วยืนยันว่าสุขภาพตอนนี้ดีขึ้นเกือบ 100% แล้ว แต่ยังต้องหาหมอทุกๆ 6 เดือน และทุกครั้งที่ไปก็แอบกังวลจนนอนไม่หลับ เพราะกลัวจะมีก้อนเนื้อกลับมาอีก ทั้งนี้ เอ๋ พรทิพย์ยังเปิดใจพร้อมน้ำตาซึมว่า ซึ้งใจผ่านจุดแย่ที่สุดในชีวิตมาได้ เพราะมีสามี ป๋อ ณัฐวุฒิ คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง นับเป็นคู่ชีวิตที่เลือกไม่ผิด
ก็รู้สึกว่า I'm back ค่ะ
แม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว คือก็เป็นการ กลับมาหลังจากที่เราไม่สบายเนาะ เพราะว่าเอ๋เชื่อว่าไม่มีใครได้เจอเอ๋เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเอ๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มากันแบบเยอะมากๆขอบคุณ
ใช่ทุกคนคิดถึงก่อนหน้านี้คือพี่เอ๋มีความคิดว่าจะไม่ไปต่อกับตัวเอโรวาลาวาแอคทีฟสูตรเดิมแล้ว
จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าจากตอนที่เอ๋ป่วยมันหมดกำลังใจมันรู้สึกมันเหนื่อยมันท้อแท้ไม่อยากทำอะไรแล้วอยากดูแลตัวเองอยากรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราโอเคขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ๋ก็เลย
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะว่าคือตอนป่วยอ่ะเขาไม่อยากเอาไม่เอาอะไรแล้วอ่ะพูดง่ายๆเลยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรากลับมาก็คือว่าหลังจากป่วยอ่ะ feedback มันดีมากแล้วพอเจอไปเทศกาลเจนนี่ไปเทศกาลต่างๆอ่ะมันยิ่งดีแบบคูณ10เข้าไปอีกไงมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า เหมือนสังคมให้ความรักกับเขาอ่ะเขาเลยมีแรงที่จะฮึดที่จะกลับมามีความสุขต่ออีกครั้งหนึ่งฮึดกลับมาที่จะมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงพี่พูดดีไหม
ใช่ค่ะ
พูดดีพูดดีก็เลยคุยกับพี่ป๋อว่าเราสู้กันสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราดูแลตัวเองดีมากๆแล้วเราก็อยากจะส่งต่อความ
อืม
รู้สึกดีๆที่เรามีเนี่ยให้กับทุกๆคน
ความพิเศษรอบนี้คืออะไรคะ
ผมว่าทุกคนรู้จักเอโรวาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ feedback ปีที่แล้วดีมากครับ ปีนี้เราก็เลยอยากจะเพิ่มดีกรีความร้อนแรงขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่ะ
คือเราอยากจะสร้างแบบคล้ายๆ community ฮะ
ค่ะ
สร้างชุมชนขึ้นมาโดยมีพี่ๆแบบเหล่า affiliate เหล่า influencer ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในชุมชนเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ที่มาช่วยกันขับเคลื่อนให้ Product ตัวนี้ไปถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น แล้วก็ต้องบอกเลยว่า drive Product ไปด้วยกันเลยทีเดียว ปีนี้เราจะเน้นไปที่พี่ๆ affiliate ทั้งหมดเลย ค่าคอมอะไรต่างๆเรียกว่า เราจะไปมีความสุขไปด้วยกันละกันนะฮะ หลายคนว่าถ้าใครอยากจะมองที่ความสำเร็จใดๆก็ตามแต่คิดว่าเอโรวาพลัสก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
แล้วสูตรใหม่ของเราเพิ่มความพิเศษอะไรลงมา
เรามั่นใจว่ามันดีกว่าเดิมครับ เข้มข้นกว่าเดิม
แน่นอนค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยที่คุณเอเนี่ย
มาก
ไม่ยอมเลยคืออร่อยกว่าเดิมครับ
ๆใช่ต้องอร่อย
เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ คือเราอ่ะมีกลุ่มแฟนๆเอโรวาทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งเขาแบบว่าทานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นแฟนหลายคนก็บ่นด่าเรามากเลยว่าในช่วงที่ของขาดไป เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ แต่วันนี้มันกลับมาแล้วไง มันกลับมาแล้วนะฮะ ด้วยสูตรใหม่เลยไหนๆทำทั้งที เราก็จะไม่ทำสูตรเดิมๆละ เราจะทำแบบใหม่ให้มันดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็คือบอกให้แฟนๆทุกคนทั่วประเทศไทยรอได้เลยครับ สูตรใหม่อร่อยที่สุดครับผม
เข้มข้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
ใช่ เข้มข้นจะมีน้องๆตัวใหม่นะคะที่เป็นซีรีส์ตามมาอีกไหมคะ
ก็จะบอกว่าไม่ใช่ซีรีส์ยูริหรือซีรีส์วายนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคือเป็นซีรีส์ที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแบบ
ค่ะ
360 องศาเลยนะคะ คือเราก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะ ในปีนี้แน่นอนค่ะ ก็อยากให้ติดตามกันค่ะ
คือซีรีส์ของเอโรวาลาวาพลัสเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์แรกแล้วกันนะฮะ แต่เดี๋ยวมันจะมีซีรีส์2ซีรีส์3ซีรีส์4เกี่ยวเรื่อง
ดูแลตัวเอง
การดูแลทั้งหมดนะฮะ ทั้งตัวเลย เรียกว่าจะหยิบจับอวัยวะไหนมันบำรุงได้หมดเลยทีเดียว
จ้ะ
มันดูแลได้หมดเลยเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวแน่นอนครับ ปีนี้มันแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็กลับมาแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้ ทุกอย่างก็ดีขึ้น แต่ว่ายังไม่ 100% อย่างที่พี่ป๋อเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คือต้องรอระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มัน 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรได้ปกติทุกอย่างแล้ว
ยังต้องไปพบคุณหมอ
ต้องพบค่ะ ก็คือตามที่คุณหมอนัดทุก 6 เดือนเลยตอนนี้ค่ะ ช่วงที่ไปหาหมอก็มีลุ้น ก็จะมีลุ้นจะมีความแบบนอนไม่หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่รู้เนาะ เราก็กลัวว่ามันจะกลับมาไหม มันจะหมดหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัดออกไปแล้วเนี่ย คือคุณหมอเขาก็บอกว่าโอเคเขาตัดก้อนนั้นออกไปแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยปอดของเราที่โดนตัดไปอ่ะ มันพองออกมา มันพองออกมา
เหรอ
ใช่อ่ะพี่ไม่รู้เหรอ
เอา ไม่เห็นบอกเลย
บอก มันพองออกมาแล้วอะค่ะ คือข้อดีของปอดคือพอตัดออกไปแล้วมันเหมือนฟองน้ำ มันพอมันฟื้นฟูได้
มันฟื้นมัน ฟื้นฟูมาได้
อืม
ใช่ค่ะคุณหมอก็ให้ออกกำลังกายเยอะๆค่ะปอดจะได้แบบว่ามีการแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
คุณสามีดูแลเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะคือจะบอกว่า ไม่เอ๋ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่า เขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆคือพาไปหาหมอ <laughs> จะเล่า คือแบบ เขาไม่ทำงานเลย เขาแคนเซิลงานหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ มาดูแลเราอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลาทั้งหาคุณหมอคนที่1คนที่2คนที่3คือพี่ป๋อเป็นคนแบบตัดสินใจให้เอ๋ทุกอย่าง แล้วถึงตอนผ่าตัดพี่ป๋อก็นั่งรอเอ๋อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด3ชั่วโมงกว่าก็นั่งรอเอ๋อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือเอ๋ว่าเอ๋แย่
เหมือนเราเหมือนรักมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเห็น
คือรักอะรักอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าโหเราเลือกคู่ชีวิตที่ถูกต้องมากๆอะไรเงี้ยคนนี้ คือคู่ชีวิตเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือถ้าไม่ได้พี่ป๋ออะ เอ๋คงไม่ยืนตรงนี้มั้ง
พูดถึงร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่หรือว่าเคยบอกความในใจกันแล้วไหมแต่ว่านี่เป็นครั้งแรก
ก็ เคยบอกเขาตลอดว่าแบบขอบคุณเอ๋ไม่คิดว่าแบบ พี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไรเงี้ย
ทำด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักด้วยความ
เราเป็นคู่อ่ะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะ ตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะ คือไม่เป็นไรหรอก อะไรที่ยากที่สุดเราก็ต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด อยู่หน้าห้องผ่าตัดก็ต้องอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็แค่คิดแค่ว่า ไม่เป็นไรหรอกมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ต้องอยู่กับมันให้ได้พี่จะอยู่ข้างๆ
เหมือนคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆเลยไหมคะสำหรับ
ถูกครับมัน พี่ว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับมันเพียงแค่ว่าในเมื่อคนที่เรารักที่สุดเขากำลังเจ็บป่วยอยู่อะ เราแข็งแรงกว่าเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะ จากกันไป เพราะหน้าห้องผ่าตัด3 ชั่วโมงกว่าเนี่ยเต็มไปด้วยความคำถามว่าแล้วถ้าเกิดมันไปน้ำเหลืองล่ะแล้วถ้าว่ามันไปไกลกว่านี้ล่ะแล้วถ้าเกิด เขาไม่อยู่ล่ะเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยลูกเราก็ยังเล็กๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าเขาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเรามากเราก็เลยยังบอกเลยว่า ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกๆความยากลำบากพี่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
แสดงว่าณวันนั้นเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตแล้วหรือเปล่าคะกังวลไปหมดเลยตรงทุกอย่าง
ปีที่แล้วคือปีที่แล้วคือที่สุด ที่สุดจริงๆพี่เอ๋เนี่ยปกติเป็นคนนอนง่ายมากเงี้ยก็จะกลายเป็นคนนอนหลับยาก พูดน้อยลงตลกน้อยลงเราก็ต้องพยายามแบบ เออ
แสดงว่าตอนนั้นพี่ป๋อก็มีพลังบวกกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหม
พี่ก็เหนื่อยนะแต่ว่าพี่เป็นผู้ชายไงพี่อาจจะรู้สึกว่าพี่เป็นนักแสดงเนี่ยพี่ก็แกล้งเข้มแข็งไปงั้นแหละ พี่ก็แกล้งแบบเอ้ยฉันแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆข้างในเราถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็มีมุมลำบากของเราเหมือนกันแต่เราเห็นเขาลำบากกว่าเราก็ต้องพยายามดึงให้เขาให้ดีขึ้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยร้องไห้เขาจะพยายามแบบทำตัวเองให้เข้มแข็งอ่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเอ๋อ่ะเอ๋อ่อนแอมากถ้าเขาอ่อนแออ่ะ เราไม่ไหวแน่
ก็เป็นกำลังใจ
เขาก็ถามว่าเจ็บไหมเขาก็ไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยคือเขารู้หมดว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ๋กับพี่ป๋ออธิบายให้เขาฟัง แล้วเขาก็จะถามตลอดว่าแบบแม่จะตายไหมอะไรเงี้ย
ที่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดใสกับเพื่อน
ใช้เวลาสัก3 เดือนเนาะ 2-3 เดือนเนาะกว่าจะแบบคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบพยายามไม่ให้อยู่บ้าน พยายามจะลากออกไป มีใครวันเกิดอะไรก็จะต้องไปทุกงานเลยเพราะว่าอยากให้เจอเพื่อน และพอเจอเพื่อนเนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจ เขาก็จะได้พลังดีๆกลับบ้านไปอ่ะเราก็บางทีพลังพี่มันแทบจะหมดแล้วเหมือนกัน
ๆค่ะ
เราก็ต้องการพลังงานจากคนอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เพื่อนเพื่อนในวงการก็มีส่วนมากๆรวมถึงแบบ แฟนๆที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเวลาเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ลงมาให้กำลังใจเอ๋ซะส่วนใหญ่
ในความเป็นคู่ชีวิตเนาะเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอะคะหรือมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเราทั้งคู่บ้าง
ไม่อยากทะเลาะกันเลย คือรู้สึกว่าความขัดแย้งอ่ะมันไม่โอเคสำหรับกับชีวิตคู่เราอะไรเงี้ย เพราะว่าเราผ่านจุดที่แบบมันแย่ที่สุดในชีวิตเรามาแล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอยากจะรักเขาอ่ะ อยากจะดีกับเขา อยากจะแบบดูแลเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคชีวิตคู่มันก็ต้องมีเรื่องแบบทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าพยายามให้มันจบให้เร็วที่สุด
ทำอะไรก็ทำไปเถอะฮะชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะเรามีวงจรชีวิตประมาณหนึ่งเท่านั้นเองใครจะอยู่อย่างไรเนี่ยผมว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าอยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำอะไรที่มันมีความสุขสำหรับเรา แล้วทำให้มันสุขภาพของเราดีด้วยทั้งข้างในและข้างนอกทำเลยอย่ารออย่ารอเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมนุษย์ก็จะมีวงจรชีวิตแค่นี้แหละ
ค่ะ
70-80 ปีเพราะฉะนั้นทำเลยครับ
เหมือนที่คุมชีวิตพี่เอ๋มากเลยไอ้นู่นก็ห้ามทำกางเกงนั่นก็ห้ามใส่พอหลังจากพอรู้ว่าพี่เอ๋ป่วยคือให้ทำทุกอย่าง
อาจจะมีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ตามใจ เลยอะไรอย่าง
กางเกงยีนกางเกงยีน
เหมือน
เงี้ย
กางเกงยีนสิบซี่
มันเป็นคอนเทนต์เหมือนคนชั่วมากเลยนะตอนเนี้ยเหมือนแบบไปกุมชีวิตเขาอะไรเงี้ย ยังไงอ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยครับเดี๋ยวนี้ก็ปล่อย
นี่ก็ปล่อย
คือมันปล่อยตั้งแต่จำเวอร์ชั่นตอนที่เขา ถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วพี่ไปโพสแล้ว
ว่ายน้ำ เออเซนเซอร์เซนเซอร์เออ
พี่ไปเซ็นเซอร์ป่ะ อันนั้นก็ปล่อยแล้วในระดับหนึ่งแล้ว
เออ <laughs> ระดับหนึ่งนะ
แต่ ตอนเนี้ยปล่อยหนักกว่าเดิมอีกครับอยากน้องอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ
เออ อืม
อยากจะกินอะไรอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยากอะไรให้คุณแม่เต็มที่คิดว่าถ้าคุณแม่มีความสุขได้ เดี๋ยวในบ้านมันก็คงจะมีความสุขเอง
ตอนนี้ก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้มีความสุขแล้วก็คือเรารู้สึกเลยว่าแบบ คนรักเราเยอะมากอะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบให้กำลังใจเราทุกวันนี้ยังมีคนมาขอจับมือแล้วแบบให้กำลังใจอยู่เลยอะทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเรามีเพื่อนที่ดีเรามีคนรอบข้างที่แบบที่น่ารัก ที่รักเราอะไรแค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว
ตอนช่วงนั้นนะครับเดินที่ลานจอดรถอย่างเงี้ยก็จะมีคนทั่วไปนะเขาก็ขับรถแบบโฉบๆมาแล้วก็บอกพี่เอ๊เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ตะโกนเลย
ตะโกนเลยเปิดกระจกเลยแล้วก็แบบไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเป็นกำลังใจมาจับมือมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็กลายเป็นเรื่องของคนอื่นไปแล้วอ่ะทุกคนก็มาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเห็นไหมเอ๋มัน สังคมก็น่ารักนะมันไม่ได้แย่หรือมันไม่ได้อะไรหรอกคือเขายังมีคนที่รักเราอีกเยอะมาก
อนุญาตแล้ว
ไม่เซ็นเซอร์ไม่เซ็นเซอร์
summer พอดีเลยครับ
เมษายนนี้รอดูนะคะ
ทำไมหน้าตึง พี่ป๋อหน้าตึงพี่ป๋อหน้าตึงแล้วอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
พี่ป๋อก็จะแต่งด้วย
ถูกต้อง
เพราะพี่ป๋อบอกพี่ป๋อจะร่างทอง
พี่จะร่างทองครับ จะร่างทองสักเมษาเดี๋ยวคอยติดตามด้วย โอ้กูไม่น่าพูดเลย พูดเหมือนเข้าตัวเดี๋ยวพลาดพลั้งขึ้นมา
นี่ไงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เลย จัดเลยจัดเลย
ไม่ทันดิ
ทำไมอ่ะ
หุ่นฟิตไม่ทัน
หุ่นพี่เหรอ
โอ้แต่เอ๋ทันแล้ว
เอ๋ทันเดี๋ยวใส่ให้ดู
เลิกลักนิดนึง
I'm back ของแท้
เลิกลักนิดนึง